กราบสวัสดีทุกท่าน อยู่กับผมน็อต กับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญ cryptocurrency การเทรดเหรียญ cryptocurrency และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการ cryptocurrency ในปัจจุบัน สำหรับคลิปนี้ในช่วงแรกเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับนายเจอโรมพาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเผย การควบคุมเงินเฟ้อจำเป็นต้องมีความเจ็บปวดบ้าง และในช่วงที่สองเราจะมาพูดถึงกราฟของ ADA ทรงสวยที่สุดในตลาดในวันนี้ หรือนี่อาจจะเป็นสัญญาณของขาขึ้น และอีกข่าวหนึ่งนายไวทลิกบุทลินกล่าวว่า ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมจะต้องลดลงเหลือ สามสิบ สตางค์เพื่อให้ ethereum กลายเป็นที่ยอมรับ มาเข้าสู่ช่วงแรกกันเลย นายเจอโรมพาวเวลเผย การควบคุมเงินเฟ้อจำเป็นต้องมีความเจ็บปวดบ้าง นายเจอโรมพาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐกล่าวว่า ความพยายามของธนาคารกลาง ในการควบคุม ภาวะเงินเฟ้อจะ
Esther, thank you very much for the opportunity to speak here today.
ต้องอาศัย การคงระยะเวลา การเติบโต
At past Jackson Hole conferences, I have discussed broad topics such as the ever-changing structure of the economy
ที่ต่ำกว่าเทรนด์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะนำไปสู่ ความเสียหาย ต่อภาคครัวเรือนและภาค
and the challenges of conducting monetary policy under high uncertainty.
ธุรกิจ นี่เป็นต้นทุนที่โชคร้าย
Today, my remarks will be shorter,
ในการลดอัตราเงินเฟ้อ พาเวลกล่าว
my focus narrower,
ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมประจำปีของเฟด
and my message more direct. The Federal Open Market Committee's overarching focus right now is to bring inflation
ใน เมืองแจ็กสันโฮล รัฐไวโอ แต่ความล้มเหลวในการฟื้นฟูเสถียรภาพ
back down to our two percent goal.
ด้านราคาจะหมายถึงความเสียหาย ที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก
Price stability is the responsibility of the Federal Reserve and serves as the bedrock of our economy.
ในปีที่แล้ว เจ้าหน้าที่ของเฟดยืนยันว่าอัตรา เงินเฟ้อจะอยู่เพียง
Without price stability, the economy does not work for anyone.
ชั่วคราว แต่ราคาที่สูงนั้นยังคงยืนยาวกว่าที่คาด
In particular, without price stability, we cannot achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all.
ไว้ ซึ่งจะส่ง ผล ต่อผู้กำหนดนโยบาย ต้องลงมือมาอย่างจริงจังเพื่อ ชะลอความร้อนแรง
The burdens of high inflation fall heaviest
ของเศรษฐกิจลง
on those who are least able to bear them.
เจอโรมพาวเวลกล่าว ธนาคารกลางมุ่งมั่นที่จะลด
Restoring price stability will take some time
ควบคุม อัตราเงินเฟ้อ แม้จะอยู่ใน
and requires using our tools forcefully
ภาวะถดถอยก็ตาม
to bring demand and supply into better balance.
นั่นหมายความว่าเขาจะเดินหน้าผลักดันการขึ้นอัตรา
Reducing inflation is likely to require a sustained period of below-trend growth.
ดอกเบี้ยต่อ ไป จนกว่า เฟดจะพอใจและบรรลุเป้าหมาย มีการถกเถียง
Moreover, there will very likely be some softening of labor market conditions.
กันว่าเฟดจะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปไกลแค่ไหน ในการประชุมนโยบาย
While higher interest rates, slower growth,
ครั้งต่อไปใน เดือนกันยายน นี้
and softer labor market conditions will bring down inflation,
ตลาดฟิว เจอร์บ่งชี้อนาคต โอกาส ห้าสิบแปดจุด
they will also bring some pain to households and businesses.
ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ด ห้าเปอร์เซ็นต์
These are the unfortunate costs of reducing inflation.
ซึ่งจะเป็น ครั้งที่สามติดต่อกัน
But a failure to restore price stability would mean far greater pain.
และมีโอกาส สี่สิบ เอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เฟดจะทำการ เพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ย
The U S economy is clearly slowing from the historically high growth rates of,
ศูนย์จุดห้า เปอร์เซ็นต์ มี หลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้
of two thousand twenty-one,
ว่า
which reflected the reopening of the economy following the pandemic recession.
อัตราเงินเฟ้อกำลังลดลง โดย เฉพาะอย่างยิ่งเมื่อราคาพลังงาน ปรับตัวลดลง
While the latest economic data have been mixed,
ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ ที่ผ่านมา
in my view, Our economy continues to show strong underlying momentum.
ตลาด ที่อยู่อาศัยก็ชะลอ ตัวลงเช่นกัน เนื่องจาก อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น
The labor market is particularly strong,
และราคา ขายที่สูงขึ้น
but is clearly out of balance,
ทำให้ผู้ซื้อออกจากตลาดในตอนนี้
with demand for workers substantially exceeding the supply of available workers.
แต่จาก รายงานผลประกอบการของผู้ค้าปลีก ผู้ บริโภค
Inflation is running well above two percent, and high inflation has continued to spread through the economy.
ที่รู้สึก กดดันจากราคาอาหารที่สูง ขึ้น ทำให้งดการซื้อสินค้า อาหารประเภทเครื่อง
While the lower inflation readings from July are certainly welcome,
ใช้ไฟฟ้า และเสื้อผ้า
a single month's improvement falls far short of what the committee will need to see before we are confident that inflation is moving down.
ชุด ข้อมูลสำคัญออก มาเมื่อต้น วันศุกร์ที่ผ่านมา มาตรการเงินเฟ้อที่เฟดต้องการ ซึ่งเป็น ดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล
So we are moving our policy stance purposefully
หลักเพิ่มขึ้นศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
to a level that will be sufficiently restrictive to return inflation to two percent.
ในเดือนกรกฎาคม จากเดือนมิถุนายน
At our most recent meeting in July,
และ สี่ จุด หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ต้นปีจนถึง
the F O M C raised the target range for the federal funds rate
เดือนกรกฎาคม ซึ่งน้อยกว่าที่ นักวิเคราะห์คาดการณ์
to two and a quarter to two and a half percent, which is in the Summary of Economic Projections, the range of estimates
ไว้ นอกจาก นี้ ยังต่ำกว่าที่ อ่านค่าได้ในเดือนมิถุนายน
of where the federal funds rate is projected to settle in the long run.
มาก เงินเฟ้อบ่งชี้ ว่ากำลังชะลอตัวลง
In current circumstances, with inflation running far above two percent
ตัวเลขนี้ไม่รวมค่าอาหาร และพลังงานซึ่งมีความผันผวน
and the labor market extremely tight,
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวของนายเจอโรมพาวเวล ประธานเฟดที่ออกมากล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมประจำปีของเฟดในเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ มาเข้าสู่ช่วงที่สองกันเลย กราฟ ADA ทรงสวยที่สุดในตลาดวันนี้ นี่อาจจะเป็นสัญญาณของขาขึ้นก็เป็นได้ กราฟของ Cardano ในวันนี้ถือเป็นการเติบโตกราฟที่ดีที่สุดกราฟหนึ่งในตลาดคริปโต เนื่องจากกราฟ ADA และ บี ที ซี ได้เพิ่มขึ้นมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาไม่กี่วัน และจากกราฟอาจบ่งชี้ว่าถึงสัญญาณการทำทะลุแนวต้านที่อาจจะเกิดขึ้นได้ รูปแบบกราฟรายสัปดาห์ หากเราติดตามกราฟรายสัปดาห์ของ Cardano และ Bitcoin เราจะเห็นรูปแบบกราฟที่ชัดเจนก่อนที่จะทะลุแนวต้านขนาดใหญ่ ในกราฟรายสัปดาห์ เราจะเห็นว่าราคาของ Cardano แกว่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมขาขึ้น ถ้าหากกราฟรูปแบบนี้เป็นไปเรื่อยๆ จนกว่าราคาทะลุกรอบสามเหลี่ยม เราก็จะเห็นราคาของ Cardano พุ่งแบบเราไม่เคยเห็นมาก่อนเกือบปีตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว ที่ ADA เข้าสู่ขาลง สำหรับตอนนี้ราคาของ ADA เข้าใกล้จุดสูงสุดของราคาก่อนทำทะลุกรอบสามเหลี่ยมแล้ว และมีการซื้อขายที่มีความผันผวนต่ำมาก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของสินทรัพย์ที่อยู่ในกรอบสามเหลี่ยม และนอกจากความผันผวนที่ลดลงแล้ว ปริมาณการซื้อขายก็ยังมีการสะสมอยู่ก่อนที่จะทะลุหรือร่วงจากกรอบสามเหลี่ยม Moving Average กำลังปิดช่องว่าง นอกเหนือจากรูปแบบด้านบนแล้ว ค่า Moving Average ก็กำลังปิดช่วงระยะห่างระหว่างกัน ซึ่งช่องว่างที่อยู่ระหว่างเส้น Moving Average ถ้าเพิ่มขึ้นจะเป็นการบ่งบอกว่าถึงการเคลื่อนไหวของราคาที่เป็นไปตามตลาดโดยรวม แต่ถ้าช่องว่างนั้นเล็กลง จะส่งผลสัญญาณตรงกันข้าม ข่าวสุดท้าย ไวทลิก บูเทลิน กล่าวว่า ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมจะต้องลดลงเหลือ สามสิบ สตางค์ เพื่อให้ Ethereum กลายเป็นที่ยอมรับ ไวทลิก บูเทลิน ผู้ก่อตั้ง Ethereum กล่าวบนทวิตเมื่อเร็วๆนี้ เพื่ออธิบายว่า แม้ว่าความคืบหน้าในแง่ของโซลูชันการปรับขนาดเลเยอร์สอง แต่ Ethereum Blockchain ยังจำเป็นต้องปรับลดค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมลงให้เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ เพื่อให้ Ethereum และอุตสาหกรรมคริปโตกลายเป็นที่ยอมรับอย่างแท้จริง โพสต์ทวิตล่าสุดของไวทลิก บูเทลิน เป็นการแสดงความคิดเห็นเพื่อตอบกลับทวิตเตอร์ของนายอายอนซีน อดัม เจ้าของรายการพอดคาสต์ ซึ่งได้ทวิตภาพแคปเจอร์หน้าจอที่แสดงให้เห็นถึงข้อมูลอัตราค่าธรรมเนียมเปรียบเทียบระหว่างเครือข่ายเลเยอร์หนึ่งของ Ethereum กับเครือข่ายเลเยอร์สองที่สร้างขึ้นบน Ethereum อดัมยังย้ำอีกว่าโซลูชันการปรับขนาดเลเยอร์สองมีบทบาทสำคัญในการรักษา Ethereum ให้มีต้นทุนค่าธรรมเนียมที่ไม่แพง แต่ไวทลิกได้ให้ความเห็นว่าในตอนนี้เครือข่ายยังไปไม่ถึงจุดนั้น พร้อมทวิตตอบแทนว่าเครือข่ายจะต้องคิดค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ จึงจะยอมรับได้อย่างแท้จริง แต่เรากำลังก้าวหน้าขึ้นอย่างมากแน่นอน แม้แต่ Proto Danksharding ก็อาจเพียงพอแล้วที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้ ต้องขอบคุณสำหรับข่าวสารดีๆ จากสยามบล็อกเชน คริปโตสยาม สำนักข่าว eFinance ไทย Bitcoin Addict Thailand และกราฟสวยๆ จาก CoinMarketCap สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก่อนจะเข้าซื้อขายควรทำความเข้าใจ และศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวน หรือชวนชวนให้มาลงทุนในเหรียญคริปโตแต่อย่างใด เป็นเพียงนำเสนอข่าวสารรายวัน และการแชร์ประสบการณ์เท่านั้น เพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ